ต้องกราบขออภัยนะ มารอบนี้ผมใช้ เซิร์ฟใหม่นะครับเพราะว่าเซิร์ฟ ตัวที่แล้ว ไฟตรงเกาะโดมตรงเนี้ย มันหายไปนะครับ ผมก็เลยจะมา ก็คือ มัน ไฟล์ของผมมันไปถึงแค่ตอนเรา ขึ้นมาจาก ชั้นใต้ดิน ผมก็เลยแต่ว่าส่วนที่ ต่อจาก ตรงนั้นอ่ะ มันเดินเสียหายครับผมก็เลยต้องสร้างแพใหม่ความจริงไม่ใช่แพใหม่แล้วมันเป็นแพเก่า แต่ผมมาเล่นต่อยอดอีกทีหนึ่ง ว่าแพตัวเก่านั้นผม เล่นถึง ยังไม่ใช่เล่นถึงคือ
Let me help you.
ฟันโดนยากอยู่ คือยังไม่ได้เริ่มเนื้อเรื่องด้วยซ้ำนะครับตัวไอ เซิร์ฟที่ผมเล่นอยู่ก็คือไอตัวนี้แหละ เพราะว่าจริงๆแล้วผมกะว่าจะรอเล่นพร้อมเพื่อนแต่เพื่อนมันไม่ออนมาสักที จังหวะกับที่ ไฟล์วิดีโอของเซิร์ฟตัวล่าสุดมันเสียก็เลยต้องเอาตัวเก่ามา ต่อยอด ก็ใช้เวลาประมาณ วันกว่าๆนะก็จะตามมาทัน เซิร์ฟล่าสุด นี้เราก็จะเดินเรื่องต่อเลย เราเข้าซ้ายขวาซ้ายเข้าซ้ายก่อน ก็คือ พยายามเก็บแต่เหรียญก่อนนะ อันนี้ทางเบื้องเข้ามา อันนี้ ระเบียงไม่มีอะไร เหรียญที่สอง เฮ้ย แน่นอนว่าผมจะเล่นแบบเดิมกับเซิร์ฟ ตัวที่แล้วนะนั่นก็คือ เน้นเก็บเทปดำให้ครบ9 วันแล้วก็ รีบเคลียร์ quest เลย เมื่อกี้เราได้เทปดำมาอันนึงอุ้ยเหี้ยหนู มาอย่างไร มาทำไมเนี่ย มานี่ โอ้โห ตัวใหญ่ฟัน3ทีไม่ตาย4ทีก็ไม่ตาย ดอกที่5ไม่ต้องเก็บหรอกไม่ใช่เก็บทำเหี้ยอะไร เทปที่2มีเหรียญที่3นี่คือจุดที่เราจะต้องไปต่อนะ เสียวว่าจะไม่ถึง แต่ไหนๆก็ถึงละเลิกเสียว เทปที่3ขออาหารหน่อยกันตาย ห้องนี้ เหรียญ นี่ก็จำเป็นต้องเก็บนะ พอเราจะต้องเอาไปซื้อของมาใช้งาน นี่ทางออก นี่ห้องน้ำ ข้ามไปอีกฝั่งเลย ขออาหารหน่อย เฮ้ย เนี่ยเฟอร์นิเจอร์ไป เผื่อยามว่างๆจะได้คราฟมาเล่น <coughs> เราได้เทปดำมา3แล้วใช่ไหม ใช้เวลาหาไม่นานนะ ที่แน่ๆก็คือเกาะโดมนี้จะมี น่าจะมีเทปดำอยู่ประมาณ15ม้วนนะ เท่าที่จำได้ผมเคยเก็บได้ถึงประมาณนี้ แต่เราจะไม่เก็บทั้งหมดเพราะไม่มีประโยชน์ นะม้วนที่4เนี่ยเช็คดูดีๆ4จริงๆด้วย ไม่มีเหรียญ5งัดทุกห้องเท่าที่จำเป็นนะ มีหนู ไม่ตามออกมานี่ ไม่ตามกูเหนียวนะ เดี๋ยวก็เข้ามาไม่มีที่ไปหรอก เฮ้ยหรือมีวะไม่มี นี่ อุ้ยหนูสี่ดอกจะตายไม่ตายเว้ย หายไปแล้ว โอ้ หายจ้อยเลย โอ้ช่างมัน จริงๆเกาะนี้มันมี <coughs> อะไรให้ฟาร์มเยอะอยู่นะ ถ้าเน้นฟาร์มก็อยู่กันยาวๆ แต่นี่เราจะเน้น จัดการเนื้อเรื่องมันจบๆไปนะ โอ้ อยู่กับโผล่มาตกใจหมดเลยเว้ยนี่ เอาธนูกูขึ้นมา อยู่ไหนอีก โอเค ความจริงกระโดดลงจะไวกว่านะแต่จะเปลืองเลือดไม่แนะนำไปกันต่อ <coughs> เวลาเก็บ ป้าเผาให้ทีเดียวจบ เราก็เข้าประตูนี้ แน่นอนเหมือนเดิมเข้าห้องซ้าย เจอม้วนที่เท่าไหร่วะ ม้วนที่6เลยอีก3ม้วนนะ เดี๋ยวจะเก็บโซนนี้ให้หมดทีเดียว อะไร ชัดเท่า มานี่มานี่ เดี๋ยวจริงตามปลามานี่ <laughs> โง่หลายตายซัก ที่7ดูที่ระเบียงมีเหรียญ ขออาหารหน่อย <coughs> เหรียญ แซ่บ มีกระเป๋าแล้วก็เหรียญ หมดแล้ว เนี่ยกูจะปล่อยมันออกมาทำไมเนี่ย ลง โอเค แดกแตงโมแล้วไปต่อ นั่นแน่ ขยันเหลือเกิน ทำงานทั้งวันคนไม่มีมึงก็เฝ้าอยู่ได้ แบตไม่มีวันหมด ยังไง เรียบร้อย ไปตึกต่อไป เหลือม้วนดำอีก2ม้วนนะ บนสุดเลย ถึงแล้ว เข้าซ้าย หนึ่งห้อง มีเหรียญที่สุดปลายทาง
ใครอยากจะฟังฟรีก็อย่าพลาดไลฟ์นี้กับสตางค์นะคะ
อันนี้ก็มีเหรียญ ม้วนที่8อาหาร ช็อก มีตู้เซฟ หมด ห้องต่อไป ขออาหารก่อน เยี่ยม แล้วก็มีเหรียญด้วย ม้วนที่9จะอยู่ในห้องนี้แหละ ช่วย ห้องนี้มีอะไรไม่มี ตอนนี้ครบแล้วนะ ลงไปถ้วยอีกสักชั้น เยี่ยม อาหารเน่ากินซะ ถือไว้เปลืองเฉยๆเปลืองช่อง เหรียญ กินแตงโมไปด้วย อาหารใกล้จะหมด ความหิวจะมาเยือน เปิดสิ ข้อม้วนแถม ห้องที่มีเทปดำติดประตูไว้จะมักจะมีของดีๆดรอปนะ อาจจะเป็นพวกตู้เซฟเป็นกระเป๋า แต่โชคร้ายก็จะเจอกล่องอาหาร นี่ไง แต่ว่ามีเหรียญด้วย โอเคหมดแล้วทีนี้ก็กลับ ชั้น0ถึงแล้ว ตรงนี้ก็จะยังมีอีก ตึกหนึ่งนะแต่เราไม่เข้า และเมื่อเราไม่เข้าเราก็ไม่ต้องฆ่าหุ่น ผมก็จะตาม ตึกหมายเลข6ตึกนี้อ๋อเดี๋ยวอย่าเพิ่ง สำหรับใครที่กำลังตามหารหัสนะ ก็ดูโลโก้ของตึกเอาไว้นะ นี่คือตึกเลข1มีรูปกรรไกร ส่วนตึกนี้ ประตูนี้จะเปิดจากด้านนอกไม่ได้ต้องเปิดจากด้านในเท่านั้นนะ นั่นคือเราจะต้องลงไปซ่อมไฟฟ้าชั้นใต้ดินก่อน เฮ้ ตามมาทำไมเรา ไปชั้น8ความจริงตึกนี้ไม่ต้องเข้าก็ได้นะ แต่ว่ามาฟาร์มเหรียญสักหน่อยก็ไม่เสียหาย แล้วที่แน่ๆเราต้องการอาหารด้วย ตุนไว้สักเล็กน้อยก็ยังดี เหรียญพวกนี้มันจะเกิดใหม่นะถ้าเรากลับมาที่เกาะนี้ แต่เราต้องไปที่เกาะอื่นก่อน ไม่งั้นมันจะไม่เกิด เอาละเสร็จแล้วทีนี้เราก็จะเข้าห้องนี้ ไม่มีเหรียญให้ดูนะ ขนาดเล่นบ่อยบางทีก็จำไม่ได้ว่า มีเหรียญกองอยู่ตรงไหนบ้าง เพราะมันกระจัดกระจายมั่วเหลือเกิน สแคป เอาละ นี้ก็ลง เราจะโดดข้ามไปตรงนู้นนะตรงที่มีสแคปอยู่ปุ๊บ ต้องวิ่งกระโดดนะกระโดดอย่างเดียวไม่ถึง อันนี้ ใช้ ไม่สำเร็จนะ ไม่เป็นไรเราไม่ง้อ เรามีวิธีไปเอาอีกวิธีหนึ่งอยู่แล้ว วิธีง่ายๆกว่า แต่เจ็บตัวเหมือนกัน ทีนี้ หลังจากเราได้เทปดำครบ9ม้วน เราก็จะลงมาซ่อมไฟฟ้าที่ ชั้นใต้ดิน <coughs> ขอเติมอาหารก่อน จุดแรกนะคือจุดทางฝั่งซ้ายมือเรานะ กระโดดนะ จังหวะดีเป็นเยี่ยม นี่คือจุดที่เราต้องซ่อมนะ กระโดดถ้าไม่อยากรอ เสร็จ เราต้องซ่อมทั้งหมด3จุดจุดละ3ม้วน ต่อไปนี่เป็นจุดที่2คือเข้าไปในห้องนี้นะ จะมีทางแยกซ้ายกับขวา จุดที่2ไปทางนี้จุดที่3ไปทางนี้ จุดที่3จะยังไปไม่ได้เพราะยังประตูยังล็อกอยู่นะสังเกตไฟสีแดง ดังนั้นเราจะไปทางนี้แทน ชวบ ต้องซ่อมจุดนี้ก่อนจุด3ถึงจะเปิด ถ้าไม่รีบเร่งอะไรก็เก็บของสักหน่อย ตอนนี้ค่อนข้างขาดทรัพยากร พอสมควร จุดที่2สำเร็จต่อไปจุดที่3กระโดดเกือบไม่ทัน เกือบฉุก กระโดด โอเคเป็นอันเสร็จสิ้น จะไม่มีไฟฟ้าแล้วนะ คือไม่มีไฟฟ้ารั่วไหลไม่ใช่ไม่มีไฟฟ้าใช้ โอเค ตรงนี้จะมีพิมพ์เขียวสำหรับเครื่อง อะไรวะ เครื่องกรองน้ำไฟฟ้านะ เก็บมาแล้วก็ฟาดทิ้งไปเลย ถือว่าเราได้สูตรมาแล้ว ทีนี้ก็ตรงเข้าไปทางนี้ กินอาหารก่อน ตรงนี้ก็จะมีขยะให้เราเก็บ ซึ่งเป็นขยะที่มีประโยชน์และเป็นที่ต้องการมากสำหรับผมตอนนี้นะ โอเค ตรงแผงลิฟต์ก็จะเหมือนกับลิฟต์ตึกอื่นๆนะแต่ว่าตึกลิฟต์นี้จะพิเศษตรงที่ มี ชั้นพิเศษอยู่ตรงนี้นะ นั่นก็คือชั้นใต้ดินชั้นที่20สดน้ำไปเลย ขี้เกียจเติมบ่อยๆนะหมด ไม่เป็นไรเรามีสำรอง นี่คือ ของที่อยู่ในชั้น20นะ ถ้าโชคดีจะได้ไทเทซะเป็นส่วนใหญ่ ถ้าโชคร้ายก็จะได้อะไรไม่รู้ มานะ ตอนนี้ถือว่าหมดแล้ว เราก็กลับ เริ่มต้นไปที่ชั้น 0 ชั้น-4เป็นชั้นที่เราเพิ่งจากมาเมื่อกี้ โอเคถึงแล้ว เรามาชั้นนี้เพื่อเปิดประตูทิ้งเอาไว้นะ เพราะว่าถ้าเกิดเราอยากจะลงไปชั้น 20 อีกแล้วก็จำเป็นต้องเข้ามาทางนี้นะจะไวกว่าดีกว่า อ้อมเอานะ เพราะถ้าคุณไม่เปิดประตูนี้แล้วอยากไปชั้น 20 เพื่อไปฟาร์มของ คุณก็ต้องลงไปที่ทางเข้าแรกๆที่เราพาเข้านะครับชั้นใต้ดิน ก็คือลงบันไดไปนั่นแหละ ตรงนี้เราจะมา ฟาร์ม อะไรวะอาหาร จะจำได้ว่ามีเหรียญ 2-3 เหรียญนะประมาณนี้ ไม่ต้องสนใจหนู นี่เหรียญ จากนั้นก็ ย้อนกลับไปทางลิฟต์แต่ฉีกไปทางซ้ายช่วงนั้น มันจะมีเหรียญให้เราเก็บตรงนี้อีก 1 2 3 กระโดดเข้ามาด้านในมี 4 หมด เข้าประตูซ้ายมือ ที่นี่ไม่แทบไม่มีอะไรครับเป็นแค่ทางผ่าน ขึ้นไปตามทางเรื่อยๆ แล้วก็จะมาเจอกับ zipline ต้องเตรียม zipline มานะไม่งั้นไปไม่ได้ จากตรงนี้จะมีหนูมาต้อนรับเราตัวหนึ่ง อยู่ไหนล่ะ เราจะอยู่แถวๆนี้แหละ นั่นไง เอา ยิงตูดแม่ง เอาไม่โดนอีก เปลืองธนูไม่นั่น ไม่ตายเว้ย อึดดี ชอบ นายจะจับไปเลี้ยงได้ แต่ยังไงก็แล้วแต่เอา ลูกธนูกูคืนมา หนูพวกนี้มัน จิ้มยากจิ้มเย็นนะ มีลูกธนูเฟลตัวนี้หนึ่ง แล้วก็อ้อมเปียโนมาเก็บเหรียญ เหรียญเก็บยากอีกเอา ทีนี้ก็ขึ้นบันไดไปตามทาง วนหาดูของตกหล่นนะ โดยเฉพาะเหรียญ โอเคน่าจะไม่มีอะไรแล้วชั้นนี้ ไปต่อชั้น2วนเหมือนเดิม มีกระเป๋าตรงนี้ เด็กกล่าว มีเหรียญ <coughs> ต่อชั้นที่3ขึ้นเคาน์เตอร์ มีเหรียญในถ้วย โอเคหมด ทีนี้ก็โหน zipline ไปหอกลางนะ จากนี้ก็ขึ้นบันไดไปต่อ ยาวๆติดอะไรวะ ทีนี้ก็วนมาทางลิฟต์ อันนี้มีของให้ดูอีกนิดนึง กดลิฟต์สิ โอเค ทีนี้เราจะไปชั้น0ก่อน เพราะที่แน่ๆชั้น2ไม่มีเหรียญให้เก็บแล้ว มีสแคป นี้มีเทปบันทึกเสียง
They haven't done anything to us. Yes,
นี่เราก็เปิดประตูนี้ได้แล้วนะ
Yes, sir.
นี่คือสาเหตุที่เราเก็บเหรียญนะ เราจะมาเอา
We are
นี่เฮ้ยโอ้ยลืมว่าต้องเก็บ ของก่อนแล้วค่อยกดใหม่นะ เดี๋ยวเสียเงินโดยใช่เหตุ
Tully said shoot.
เราได้มาเชเตมาใหม่อันหนึ่งอันนี้อาหาร อันนี้ของตกแต่งแพนะ ซึ่งยังไม่ต้องเอาตอนนี้ก็ได้ เอาไว้ แพเราเป็นรูปเป็นร่างดีๆเมื่อไหร่แล้วค่อย กลับมาซื้อก็ยังไม่สาย นี่มาถึงชั้น2ตรงนี้มีไม้ให้เก็บ ตรงนี้มีโน้ต keyword พิมพ์เขียวทิ้งไป <coughs> ตัว keyword นี้ก็คือ ที่ผมแนะนำทีแรกนะให้ดูหมายเลขตึกแล้วก็โลโก้ของตึกนั้น มาแล้วดูว่าโลโก้นั้นเป็นโลโก้ของตึกหมายเลขเท่าไหร่ จากนั้นเราก็เอารหัสของตึกนั้นมาใส่ตามลำดับรูปโลโก้ของตึก เช่นสกูบ้าแฮมเบอร์เกอร์กรรไกรแล้วก็ ห่วงยางอันนี้กรรไกรคือตึกหมายเลข1นะ เอาละแต่ผมก็จำไม่ค่อยได้ว่าตึกไหนเป็นเลขอะไร แต่ตัวเลขมันมีอยู่4ชุด เอ้ย มีชุดหนึ่ง เป็นตัวเลขไม่ซ้ำมี 4 8 1 3 ถูกต้องด้วย บอกเลยกระเด็นกระดอนไปโน่น ส่วนเราก็ไม่ต้องตามมันไปนะ หรือใครอยากตามก็ตามไปทางนี้ได้ จะไวสุดแต่ว่าผม จะกลับไปเอาของอีกนิดนึง โดยการย้อนกลับมาที่ชั้นหนึ่ง สังเกตตึกที่อยู่ใต้เท้าเรานะ ตรงนี้ แล้วก็ ทิ้งตัวลงมาตุ๊บ บาดเจ็บเล็กน้อย มาเพื่อเก็บกระเป๋า2ใบนะกับขยะอีกกองหนึ่ง นี่ครับใบที่2จากนั้นก็หมดละ ทีนี้เรากลับเรือเราฝั่งนี้ต่อ จากนั้นเราก็จะขับเรือเราไปตรงส่วนที่ ส่วนยอดของ หอคอยที่มันกระเด็นไปเมื่อกี้เนี่ยนะ โอเคตอนนี้เราก็มาถึง จุดหมายของเรานะ จอดเทียบกับข้าง ทางบันได นี่ ทีนี้ก็ดับเครื่อง แล้วก็ลงไป ดึงสมอ จังหวะนี้ เราก็จะเคลียร์ของให้เรียบร้อยแล้วค่อยเข้าไปเก็บนะ โอเคเรามีที่ว่างอยู่เข้าไปเก็บเลยแล้วกัน สำหรับรหัสพิกัดต่อไปเกาะหิมะก็จะเก็บจากที่นี่นะฮะ รหัสอยู่นี่ ไม่ใช่เกาะหิมะสิเกาะ <coughs> เมืองน้ำท่วม <coughs> หรือวาลูน่าพอยต์นั่นเองนะ เราก็เน้นเก็บของไปแล้วก็ปล่อยให้อีนั่นคุยคนเดียวไปนะ โอเคเสร็จ ครบหมดละ ไม่ต้องสนใจนางนะ เดี๋ยวนางก็ตามมาเอง โอเคครับ แล้วก็เกาะโดมก็สิ้นสุดจบลงแค่นี้นะ ส่วนนี้ก็คือรหัส เกาะวาลูน่านะ1457